คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัย ประดับชนานุรัตน์ คอลัมน์ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ตอน จะรบหรือจะรัก เมื่อคุณหยุดต่อสู้กัน มีชีวิตอยู่ มีลมหายใจต่อไป และปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างถูกต้องและดีที่สุด ชีวิตก็จะลื่นไหลอย่างเรียบง่าย When you stop fighting things and just live, breathe, and try your best to treat people right, life just flows. It's that simple. พี่น้องทั้งหลาย แต่ละคนได้รับการทรงเรียกในสภาพใด ก็ให้อยู่ในสภาพนั้นกับพระเจ้า พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่เจ็ดข้อยี่สิบสี่ สวัสดีครับพี่น้องครับ พระเจ้าทรงเรียกคุณตอนอยู่ในสถานะหรือในฐานะใดครับ หรือแม้แต่ในเพศสภาพใด ก็จงมาหาพระองค์ตามสภาพนั้นครับ ขอให้มั่นใจว่าไม่ว่าคุณจะมีสถานภาพอย่างไรในทางสังคม จะเป็นทาส ลูกน้อง ลูกจ้าง หรือนาย เศรษฐกิจ เป็นคนจนหรือคนรวย การเมือง เป็นเสื้อแดงหรือสลิ่ม ศาสนา เป็นผู้ถือศาสนาหรือผู้ไม่มีศาสนา และอื่นๆ พระเจ้าก็ทรงรักและยอมรับคุณอย่างไม่มีเงื่อนไขครับ ไม่ว่าจะยังมีบางคนหรือบางกลุ่มไม่ชอบหรือตัดสินคุณอยู่ก็ตาม ขอให้คุณหนักแน่นและตระหนักว่า คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสถานภาพที่คุณเป็น ตราบใดที่คุณรักษาพระบัญญัติและประพฤติตามพระบัญชาของพระเจ้าจริงๆ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสถานภาพของตัวคุณเอง ยกเว้นแต่ว่า คุณต้องการจะเปลี่ยนและเปลี่ยนแล้วดีขึ้น ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาพใด พระเจ้าก็รักคุณ และคุณเองก็ควรจะรักคนอื่นที่มีสถานภาพแตกต่างจากคุณ อย่างที่พระคริสต์ทรงรักคุณด้วยเช่นกันครับ อย่าตราหน้าหรือตัดสินคนอื่น และอย่าหวั่นไหวไปกับการตัดสินของคนอื่นด้วยเช่นกัน ตราบใดที่คุณยังดำเนินชีวิตอย่างเสรีชนคนของพระเจ้า ผู้เปี่ยมด้วยความรักในเพื่อนมนุษย์ และความภักดีต่อพระเจ้า พี่น้องครับ วิธีพิสูจน์ว่าคุณเป็นคนของพระเจ้าอย่างแท้จริงหรือไม่นั้น ดูไม่ยากเลยครับ ข้อหนึ่ง คุณได้รับการปลดปล่อยจากบ่วงบาปแล้วหรือยัง คุณยังถูกมัดอยู่กับบาปเหมือนเดิม หรือหลุดออกมาแล้ว ข้อสอง คุณซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้าที่ทรงไถ่คุณหรือไม่ คุณยินดีที่เป็นไทจากบาปและรอดพ้นจากโทษมากแค่ไหน ข้อสาม คุณยอมรับสถานภาพของคุณและไม่หวั่นไหวต่อความกดดันใดๆหรือไม่ คุณมั่นใจว่าพระเจ้าทรงวางคุณให้อยู่ตรงนั้นอย่างมีจุดประสงค์หรือไม่ ข้อสี่ คุณดำเนินชีวิตอย่างเสรีชนของพระคริสต์หรือไม่ คุณยังเป็นทาสของสิ่งผูกมัดใดๆทางกาย จิต และวิญญาณหรือไม่ ข้อห้า คุณรักและให้อภัยตัวเองและผู้อื่นได้อย่างจริงใจอย่างพระคริสต์ทำหรือไม่ คุณยังเกลียดชังหรือทำร้ายผู้อื่นด้วยวาจาหรือการกระทำหรือไม่ ข้อหก คุณรับใช้พระคริสต์และเพื่อนมนุษย์ราวกับเป็นทาสของพระองค์หรือไม่ คุณใช้อิสรภาพของคุณในการทำตามใจหรือความคิดของคุณหรือของพระคริสต์ ข้อเจ็ด คุณได้ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าผ่านชีวิตของคุณหรือไม่ คุณสำแดงพระคริสต์ผ่านคำพูดและการกระทำของคุณหรือไม่ และข้อแปด คุณมีสันติสุขและความยินดีในชีวิตในฐานะตัวแทนของพระเจ้าในโลกนี้หรือไม่ คุณได้เป็นพยานประกาศข่าวประเสริฐและช่วยให้ผู้ใดได้รับความรอดบ้าง พี่น้องที่รักครับ อย่าสะดุดใคร และอย่าทำให้ผู้ใดสะดุดเพราะสถานภาพหรือการกระทำของคุณ ไม่ว่าคุณจะมีฐานะอย่างไรในทางสังคม ไม่ว่าคุณจะมีฐานะอย่างไรในทางเศรษฐกิจ ไม่ว่าคุณจะมีฐานะอย่างไรในทางการเมือง และไม่ว่าคุณจะมีฐานะอย่างไรในทางศาสนา ขอให้คุณเป็นตัวแทนที่ดีของพระเจ้าในท่ามกลางคนเหล่านั้น และในสังคมที่คุณอยู่ครับ จงเป็นคนธรรมดาหรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงที่สำแดงพระเจ้าในชีวิต จงเป็นคนจนหรือคนรวยที่คนเห็นพระเจ้าในตัวของคุณ จงเป็นคนมีอุดมการณ์ทางการเมืองไม่ว่าจะฝ่ายใดที่เมตตาต่ออีกฝ่าย จงเป็นคนที่มองข้ามกระพี้ของศาสนาและสำแดงแก่นแห่งศาสนาออกมา แล้วอะไรคือแก่นของศาสนาครับ พระเยซูคริสต์สรุปเหลือคำเดียวคือคำว่ารัก อาจารย์เปาโลก็ย้ำในเรื่องนี้เช่นกันว่า เพราะว่าธรรมบัญญัติทั้งสิ้นนั้นสรุปได้เป็นคำเดียวคือคำว่า จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง พระธรรมกาลาเทียบทที่ห้าข้อสิบสี่ ดังนั้นพี่น้องครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานภาพที่แตกต่างกันสักแค่ไหน ก็ให้เราตระหนักว่าเราเป็นไทยแล้ว และเราเป็นฝ่ายเดียวกัน ในครอบครัวของพระคริสต์ สิ่งหนึ่งที่เราจะไม่ทำต่อกันก็คือ การรบและการทำร้ายกันเองจนพระคริสต์เสียพระทัย และพวกเราเองก็ต้องอับอายขายหน้า ในที่ปรากฏในพระธรรมกาลาเทียบทที่ห้าข้อสิบห้าได้กล่าวว่า แต่ถ้าท่านกัดและกินเนื้อกันและกัน จงระวังให้ดี ท่านจะย่อยยับไปด้วยกัน พี่น้องครับ แต่สิ่งที่เราควรกระทำก็คือ ให้เราใช้เสรีภาพที่ได้จากพระเจ้าในการรับใช้ซึ่งกันและกันด้วยความรัก อย่างที่ปรากฏในพระธรรมกาลาเทียบทที่ห้าข้อสิบสามได้กล่าวว่า พี่น้องทั้งหลาย เพราะว่าท่านถูกเรียกให้มีเสรีภาพ ขอแต่เพียงอย่าถือโอกาสใช้เสรีภาพเพื่อทำตามเนื้อหนัง แต่จงรับใช้กันและกันด้วยความรักเถิด พี่น้องที่รักครับ คุณเห็นด้วยไหมว่า ชีวิตเป็นเรื่องที่ง่ายมาก เมื่อคุณมีชีวิตอยู่เพื่อจะรักและรับใช้ Life is very easy when you live to love and serve โดย Debesis Maritha ส่วนตัวของผมนั้นเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ และกำลังทำเช่นนั้นอยู่ครับ ช่างดีจริงๆ ขอบอกคำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัย ประดับชนานุรัตน์
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ